กาบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยความเคารพดิฉันมุกดาวันเรื่องสีนินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชเขต8ปดพักภูมิใจไทยค่ะด้วยเรื่องยติด,ด่วนเรื่องของให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาการวิสามันพิจารณาศึกษาและติดตามผลปัญหาที่อยู่อาศัยและทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ฉันขอสนับสนุนยัตตินี้ค่ะท่านประธานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ครอบครองที่ดินที่ไม่มีสิทธิครอบครองอย่างถูกกฎหมายซึ่งเป็นการขาดโอกาสในการจัดการพัฒนาพื้นที่เรื่องสิทธิประโยชน์ในการขึ้นทะเบียนรับสิทธิประโยชน์จากสวัสดิการของรัฐต่างๆหลายๆด้านแม้แต่การแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะคะท่านประธานเพื่อในการลงทุนในทางด้านการเกษตรและการศึกษาของลูกหลานในครอบครัว และการใช้สำแดงสิทธิ์เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตนหรือผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของข,องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่มากมายในเรื่องของสิทธิทำกินของราษฎรเหมือนทั่วๆไปโดยเฉพาะในเขต อำเภอช้างกลางและอำเภอฉวางในพื้นที่รับผิดชอบดูแลของเขตแดที่ดิฉันทำหน้าที่อยู่นะคะท่านประธานในตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางและตำบลละอายอำเภอฉวางบ้านดิฉันได้รับความเดือดร้อนมายาวนานค่ะเมื่อปี2552ดิฉันได้รับเรื่องร้องทุกข์จากพื้นที่ดังกล่าวขณะที่ดิฉันทำหน้าที่สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งพื้นที่ดังกล่าวจำนวน114,000ไร่ได้ถูกประกาศเป็นที่ราชพัสดุโดยกรมธนารักษ์มาเกือบ100ปีค่ะท่านประธานในขณะนั้นคือปี2552นดิฉันจึงได้ร่วมกันกับคณะทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมท่านกำนันจรูนพยาบาลขออนุญาตเอ่ยนามนะคะท่านประธานและท่านกำนัน สรันพุ่มพวงซึ่งเป็นกำนันตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางร่วมกันกับคณะทำงานของทุกภาคส่วนของอำเภอช้างกลางและภาคประชาชนโดยยุคท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพานุไทยรัฐได้สามารถพิสูจน์สิทธิ์ทางปลอดศาสตร์ได้ว่าในพื้นที่ดังกล่าวว่าใครครอบครองก่อนโดยทางคณะทำงานภาคประชาชนได้พิสูจน์สิทธิ์ทางประเพต ประวัติศาสตร์ว่าพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกประกาศเป็นที่ราชพัสดุเมื่อปีพศที่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขันในตำบลสวนขันซึ่งพบว่าองค์เจ้าอาวาสพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่ห้าค่ะท่านประธานพิสูจน์ได้ว่าวัดเกิด ขึ้นก่อนหน้านั้นโดยชุมชนเข้ามาครอบครองที่ดินอยู่ก่อนจึงสร้างวัดมีเจ้าอาวาสองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สในขณะนั้นจึงชนะการต่อสู้จากทางประวัติศาสตร์จากกอบรจังหวัดเพื่อพิสูจน์สิทธิ์ทางธนารักษ์ก็ได้ถอดถอนจากการเป็นที่ ราชพัสดุโดยกบรจังหวัดขณะนั้นส่งเรื่องให้กรมธนารักษ์ตามระบบนะคะท่านประธานคะจากปี2,554เป็นต้นมาทางชุมชนไม่ได้รับแจ้งเป็นทางการโดยภาครัฐในสถานะการครอบครองที่ดินของชุมชนถึงปีพศ2,557เกิดการปฏิวัติรัฐประหารเรื่องนี้จึงเงียบไปจนถึงปัจจุบันคะ่ะท่านประธาน โดยสภาพพื้นที่ปัจจุบันเป็นหมู่บ้านที่พัฒนามีเทศบาลสวนขันและองค์การบริหารส่วนตำบลละอายทั้งสองตำบลไม่มีสภาพความเป็นพื้นที่ป่าแต่อย่างใดหรือเป็นพื้นที่ที่ไม่ถูกพัฒนาหากแต่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยมีถนนหนทางมีไฟฟ้าสว่างคล้ายๆกับชุมชนเมืองด้วยซ้ำไปคะ่ะท่านประธาน ดิฉันจึงของกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังรัฐบาลโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินช่วยดําเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อคืนสิทธิ์และสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวและอีกพื้นที่ที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างในเรื่องของเอกสารสิทธิในวันนี้ที่ได้หารือในสภามาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะท่านประธานเป็นเคสต,ตัวอย่างได้ว่าพื้นที่ในเทือกเขาหลวง ระหว่างการเดินทางจากอำเภอพิปูนไปอำเภอโนปิตำนั้นก็คือ8กิโลเมตรระหว่างพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอพิปูนไปถึงอำเภอนปิตำได้เป็นพื้นที่ที่เกิดการาตั้งใจที่จะซ่อมสร้างในรอยสร้างเดิมในการสร้างถนนเพื่อที่จะให้เกิดเป็นพื้นที่พัฒนาเกลือเขาเกลือเล ซึ่งณนะวันนี้ยังเป็นอุปสรรคในการอนุญาตเข้าไปซ่อมสร้างในรอยสร้างเดิมของถนนที่จะสร้างการพัฒนาให้เกิดการไปมาหาสู่ระหว่างเทือกเขาหลวงฝั่งอ,อ,อำเภอพิปูนและอำเภอนพิตามขนอมขณะที่ต้องใช้เดินทางไปโรงพยาบาลมหาลัยวไลยลักษณ์และ ได้การเชื่อมต่อในการสร้างพื้นที่ในการไปมหาสู่ของการท่องเที่ยวระหว่างอันดามันสู่อ่าวไทยที่จะเกิดการสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างเกาะสมุยกับอำเภอขนอมค่ะท่านประธานดิฉันจึงเห็นว่าพื้นที่ของรัฐที่ไม่สามารถเป็นพื้นที่ป่าที่จะสร้างต้นไม้ใหญ่ที่จะเปิดพื้นที่ปกคลุมป่าได้แล้วเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมหรือเป็นพื้นที่ ที่พัฒนามาเป็นหมู่บ้านแล้วเห็นควรที่จะอนุญาตให้มีเอกสารสิทธิประเภทใดประเภทหนึ่งในการใช้สิทธิครอบครองเพื่อนำเนินการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างมีความสุขต่อไปนิ่ฉันจึงเห็นด้วยและสน,นับสนุนยติดังกล่าวเพื่อแก้ปัญหาสิทธิประโยชน์ในพื้นที่ทำกินและที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบขอบพระคุณท่านประธานประทาค่ะขอบคุณ